ค่ะ ตอนนี้ก็ ทำ Human Placenta Treatment เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูหน้าพี่นะคะ รู้สึกสดชื่นมากๆเลยค่ะ แล้วก็น้องเขาทำ นุ่มนวลมากนะคะ เช็ดเครื่องสำอางอย่างสะอาดหมดจดนะคะ ค่อยๆทำทีละครึ่งหน้านะคะ เริ่มต้นเนี่ยเขาก็จะทำบริเวณตาก่อนนะคะ ทั้งสองข้าง เสร็จแล้วก็จะทำหน้าด้านขวาของพี่นะคะ แล้วก็ทำหน้าด้านซ้ายนะคะ แล้วก็หน้าผากนะคะ เครื่องที่ทำเนี่ยนะคะ ก็มีลักษณะแบบนี้นะคะ นะคะ อันนี้ก็เป็นหัวนะคะ อันเล็กนะคะ สำหรับทำใต้ตานะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัว ขนาดใหญ่นะคะ ตายแล้วมองไม่เห็นอันนี้นะคะ สำหรับทำ ใบหน้านะคะ แล้วก็หน้าผากคางนะคะ ค่ะ งั้นตอนนี้พี่ขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่จะไปทำ fractional erbium YAG ต่อนะคะค่ะ